กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนู ท่านที่เกิดราศีธนูจะอยู่ระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคม และเดี๋ยวเบแนะนำหินด้วยนะ วันนี้เนี่ยมีหินอาเกต หินอาเกตเนี่ยเขามีอายุยาวนานนับล้านปีเลยทีเดียว คุณสมบัติของหินอาเกตนี่นะคะ เขาจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอภิมหาเศรษฐีนะคะสำหรับท่านที่ได้ครอบครองเขาเอาไว้นะคะ แล้วหินอาเกตอันเนี้ย เป็นหินประจำราศีธนู นะคะ เป็นหินของท่านที่เกิดราศีธนูเลยประจำพศนี้เลยทีเดียวนะหินเกรดดีหินสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถที่จะไปรับ ชมไป หาครอบครองได้ที่ร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลานะคะ อยู่ที่ร้านสโตนบิลิเวอร์ซอยนาคนิวาส21 ลาดพร้าว 71 ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเบยิปซีคลายใจนำเสนอไพ่นะคะ วันนี้ไพ่ที่ใช้ในการพยากรณ์ให้กับท่านที่เกิดราศีธนู ทุกคนทั่วโลก ไพ่ชุดนี้มีนามว่า เอเชีย อุ้ยประทานโทษค่ะ ชื่อ Energy of Asia Tarot Dex นะคะ เป็นของท่านอาจารย์ถาวรบุญยวันค่ะนะท่านอาจารย์ถาวรบุญยวันนี่นะคะ ตัวท่านอาจารย์เองเนี่ยเขาเป็น master ระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ master ทาโร่ค่ะ ระดับโลกนะคะไพ่ชุดนี้เขาจะมีความใหญ่กว่าไพ่ทาโร่เนี่ยทั่วไปแต่เขาก็มีความลื่นนะคะ สับได้ง่ายค่ะนะแล้วก็นอกจากไพ่ในวันนี้แล้วเบยิปซีคลายใจก็ยังใช้หินสีมหัศจรรย์นะคะ ที่ได้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาในหีบใบนี้มีหินทั้งหมด 125 ก้อน วันนี้ก็ใช้ไม่หมดนะคะ ใช้เพียงแค่ 10 ก้อน เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เบใช้อะไรดี ใช้ Green Aventurine เอาละค่ะ ทุกคนทั่วโลกนะคะ ทุกคนที่เกิดราศีธนู และทุกคนทั่วโลก ตั้งจิตอธิษฐานนะคะทำจิตใจให้นิ่งทำจิตใจให้มีสมาธิ โอมอคีพหูบุพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยะเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เอาล่ะ เดี๋ยวไปเลือกหินออกมาด้วยนะคะ 10 ก้อน โอ้ rhodonite สองก้อนติดกันเลยค่ะ rhodonite เวลาเราหยิบหินจากหีบเนี่ยเราจะไม่มองลงไปนะคะเราหยิบก้อนได้ก้อนไหนก็คือก้อนนั้นค่ะ โอ้โห แม่อุ้ยมีหินสวยๆเต็มเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นเบยิปซีคลายใจนะคะแนะนำหินให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักกันก่อน หินก้อนแรกเนี่ยฮาวไร หินก้อนที่สองมอสอาเกต หินก้อนที่สามโรโดไนท์ ก้อนที่สี่โรโดไนท์ก้อนที่ห้าฮาวไรท์ ก้อนที่หกเป็นหินน่ารักนะคะ Dalmatian jasper ก้อนที่7ฮาวไรท์โอ้โหมีฮาวไรท์3ก้อนเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีธนู ต่อมาเป็น turquoise นะ turquoise เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเนี่ยเขาจะเบานะกว่าหินทั่วไปนะคะ และนี่ก็จะเป็น iron tiger ต่อมาก็เป็น amethyst นะคะหินสวยๆทั้งนั้นเลย เอาล่ะถ้าที่เกิดราศีธนูเรามารับชมคำพยากรณ์จากเบยิปซีคลายใจเดี๋ยวเรามารับชมกันว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยหินเนี่ยเขาบอกอะไรกับคุณแล้วไพ่เขาบอกอะไรกับคุณนะคะเริ่มเลยนะคะ ฮาวไรเนี่ยนะคะบอกให้ทราบเลยนะท่านที่เกิดราศีธนูประจำเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านต้องหาโอกาสแหละไปปฏิบัติตามศาสนาของท่านมีโอกาสนั่งสมาธิมีโอกาสฝึกตัวเองให้รู้ตัวเองอยู่กับตัวเองเป็นการดีที่สุดสำหรับท่านในเดือนกรกฎาคมนี้เอาละเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่แนะนำว่าอะไร นี่ไงให้อยู่กับตัวเองเห็นไหม ให้อยู่กับตัวเองให้มีความ รู้สึก กับตัวเองนั่งสมาธิ นะคะทำจิตใจให้เป็นไงผ่องแผ้ว นะคะให้มี อยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบันนะคะไม่เวินเวอไม่ไปนึกถึงในอนาคตแล้วก็ไม่เอาเรื่องในอดีตเนี่ยเข้ามาครุ่นคิดนะคะให้อยู่กับปัจจุบันเห็นไหมคะให้รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นใครตัวท่านกำลังทำอะไรเห็นไหมคะโอ้ไพ่ออกมาชัดเจนมาก สอดคล้องกันกับฮาวไรจริงๆเลย โอ้โห ดูสิ อ่ะต่อมานะก้อนที่สองเนี่ยเราเรียกว่ามอสอาเกตมอสอาเกตนี่นะคะเขาบอกให้ทราบว่าการเงินของท่านเนี่ยจะดีได้มีความสามารถ การเงินเอาใหม่นะคะการเงินของท่านเนี่ยสามารถที่ มีในเรื่องของความมั่งคั่งมีในเรื่องของความลื่นไหลลื่นปรื้ดได้มีในเรื่องของเฮงรวยเฮงเก่งดีได้ ท่านต้องทำไมคะมีจิตใจที่ผ่องใส มีจิตใจที่เบิกบานแล้วก็รักเงิน นะคะรักเงินต้องรักเงินมากๆในขณะเดียวกันก็ต้องนำเงินนำสินทรัพย์ของตัวท่านเนี่ย ไปหาช่องทางว่าจะเพิ่มในตัวเงินเนี่ยอย่างไรเช่นไปซื้อทองคำแท่งไปซื้อสลากออมสินหรือไม่ก็ไปซื้อกองทุนต่างๆหรือไปลงทุน ธุรกิจ ที่ตัวท่านทราบที่ตัวท่านชอบคราวนี้การที่เราจะไปลงทุนธุรกิจเนี่ยอยู่ๆเราจะลุกขึ้นมาไปลงทุนเองเลยเนี่ยทันทีไม่ได้นะคะมันจะต้องมีในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ดังนั้นตัวท่านเองก็จะต้องนำตัวท่านเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มของผู้ที่เขามีในเรื่องของความรู้ในเรื่องธุรกิจต่างๆที่หินบอกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะทุกอย่างต้องมีการศึกษามีการเรียนรู้มีการเตรียมตัวล่วงหน้าค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเบได้นำคำว่าลื่นไหลลื่นปลื้ดรวยเฮงเก่งดีคำเหล่านี้มาจากเจ้าของทฤษฎีกลับหลังหันคือมาสเตอร์ปรินนะคะช่องหลักรวยเฮงเก่งดีทฤษฎีกลับหลังหันทางช่อง YouTube เป็นรายการที่ดีมากเบยิปซีคลายใจก็ถือโอกาสแนะนำเพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลกลองเข้าไปรับชมรายการดีๆแบบนี้นะคะทางช่อง YouTube อาจารย์ก็จะจัดรายการนี้ประมาณ 6:30 น.ทุกวันเลยค่ะ ต่อมาดูนะโรโดไนท์โรโดไนท์เนี่ยบอกเลยว่า ตัวท่านเองจะต้องพยายามนะคะมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของพี่น้องเนี่ยให้เยอะๆเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปทานอาหารนะมีกิจกรรมร่วม กับ ครอบครัวกับพี่ๆกับพี่น้องแล้วก็มีการพูดคุยกับเพื่อนให้มากขึ้นนะคะ ในลองดูสิโรโดไนท์เขาแจ้งมาแบบนั้นนะเบก็พูดตามหินนั่นแหละค่ะคราวนี้เรามาดูไพ่นี่ไงวิไพ่อันนี้สวยนะเนี่ยไพ่เนี่ยบอกเลย ว่าตัวท่านเนี่ยจะต้องมีในเรื่องของความรักมีในเรื่องของความเอาอกเอาใจใส่ มีในเรื่องของระเบียบวินัยนะคะมีความจริงใจ กับญาติพี่น้องกับเพื่อนฝูงเนี่ยให้มากๆให้เยอะๆค่ะนะเนี่ยดูสิเห็นไหมไพ่น่ากลัวนะ ไพ่น่ากลัวแต่บีก็พูดตามไพ่ไปนั่นแหละ ที่พูดมาเมื่อกี้นะคะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ ต่อมา นี่เลยโรโดไนท์อีกครั้งหนึ่งโรโดไนท์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของที่อยู่อาศัย ถ้าหากท่านอยากให้เงินเนี่ยหลั่งไหลมาเข้าบ้านท่านทำกิจการอะไรก็ปังนะท่านเนี่ยกลับไปจัดบ้านของท่านเลยนะคะอะไรที่มันกีดขวางการเดินทางของเงินแล้วก็ ท่านเนี่ยเก็บใส่กรงใส่กล่องให้เรียบร้อยหมายถึงข้าวของในบ้านนะคะที่มันรกรุงรังไปหมดที่มันวางแล้วมันเกะกะกีดขวางการเดินทางภายในบ้านของท่านนะคะเก็บใส่กล่องเก็บใส่ลังอะไรที่ใช้ได้ก็ใช้อะไรที่ไม่ได้ใช้มานานและบริจาคได้บริจาคขายได้ขายนะคะแล้วที่สำคัญหาโอกาสเนี่ย เซ่นไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านนางฟ้าเทวดาเจ้าที่เจ้าทางในบ้านด้วยแนะนำเลย สิ่งที่ไหว้มี ส้มสาลี่แอปเปิล องุ่นก็ได้นะคะแล้วก็สับปะรดที่ขาดไม่ได้หรือท่านอาจจะมีในเรื่องของแก้วมังกรมีกล้วยหอมมีมะม่วงแล้วแต่ท่านเลยนะคะจัดให้ครบแล้วก็ไหว้ซะก่อนเที่ยงก่อนเพลก่อนเพลค่ะขออภัยก่อนเพลนะคะโอ้โรโดไนท์นะต้องดูแล้วก็น่าต้องยังไงเนี่ยห้ามนะห้ามที่จะไม่ทำความสะอาดห้ามที่จะไม่ดูแลนะคะในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งองค์กรหน่วยงานของท่านนะคะหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยปัดฝุ่นให้ดีโหโรโดไนนั้นชัดเจนมากบอกมาชัดเจนมากๆเอาละค่ะไหนดูสิว่าไพ่บอกว่าอะไร นี่ไงนะกลับไปเลยกลับไปดูแลปัดฝุ่นให้ดีนะคะกลับไปดูแลทำความสะอาดบ้านของท่านเนี่ยให้ดีแล้วก็หิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยปัดฝุ่นให้สะอาดเลยนะคะแล้วก็ นำ พวงมาลัยนะพวงมาลัยต้องเป็นดอกดาวเรืองนะคะเพราะว่าดอกดาวเรืองเนี่ยเป็นดอกไม้แห่งบาดาลเป็นดอกไม้ที่เกี่ยวในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยความสิริมงคลนะความสิริมงคลต้องมาอยู่ในที่บ้านท่านค่ะเห็นไหมคะท่านจะต้องปรับฮวงจุ้ยปรับความสมดุลภายในบ้านของท่านเนี่ยอย่างด่วนเลยนะคะนี่คือการสมดุลนะคะเนี่ยดูนะ ไม่ได้นะต้องรีบดำเนินการนะท่านที่เกิดราศีธนูต่อมานี่ฮาวไร บอกให้ทราบว่าโครงการต่างๆเรื่องราวใหม่ๆเรื่องราวต่างๆของท่านเนี่ยมันยังอยู่ในลิ้นชักโครงการของท่านเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนำออกมาค่ะนำเขาออกมาจากลิ้นชักแล้วก็นำมาเลือกสรรดูนะคะว่าตัวท่านเนี่ยชอบอะไรอยากทำอะไรอยากจะสร้างผลงานใหม่ๆแบบไหนถามตัวเองแล้วศึกษาหาความรู้หาผู้รู้หาครูรู้หาโคชชิ่งมาติวคุณมาแนะนำคุณนะคะเพราะตอนนี้ไพ่หินเนี่ยฮาวไรเนี่ยบอกเลยว่ายังนิ่งๆอยู่ท่านยังไม่ได้ลงมือทำใดๆเลยดังนั้นเนี่ย ช้าไม่ได้นะคะเราต้อง ลงมือทำนะคะ ไหนดูไพ่บอกว่าอะไรนี่จะมารอเวลาไม่ได้นะคะทุกคนมีเวลา24ชั่วโมงเนี่ยเท่ากันดังนั้นเนี่ยท่านมีไอเดียอะไรดีๆแล้วก็รีบจับเขาขึ้นมารีบเรียนรู้รีบศึกษาแล้วแบ่งปันให้กับทุกคนทั่วโลกได้รู้จักนะคะอย่ารอเวลาค่ะรอไม่ได้แล้วนะคะ โอ้ไพ่ชัดเจนเนาะเหมือนหินเลย นี่หินน่ารักหินน่ารักอันนี้เขาเรียกว่า Dalmatian Jasper นะคะ Dalmatian Jasper บอกเลยนะคะว่าตัวท่านเองเนี่ยมีในเรื่องของความร่าเริงแจ่มใสนะมีความคิดสร้างสรรค์ดีนะเพียงแต่ว่าเดือนนี้เดือนกรกฎาคมเนี่ยราศีธนูเนี่ยไม่ทราบเป็นอะไรค่ะมันนิ่งๆอะค่ะนะมันเหมือนไม่ค่อยจะ active เท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยท่านจะต้องพยายามนะคะตื่นนอนมาอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยออกวิ่งออกเอ็กซ์ไซส์สร้างความกระปี้กระเป๋าให้กับตัวเองเนี่ยทุกเช้านะคะเพื่อเป็นการชาร์จแบตชาร์จพลังนะคะของตัวท่านนะเนี่ยดูสิแล้วตัวท่านเองก็มีอะไรหลักแบบหลายอย่างเลยนะที่แบบอยากทำอยากลงมือทำหรือมีหลายอย่างเลยที่แบบอยากจะทำแล้วแต่ลึกๆของท่านรู้สึกมันมีอะไรมาฉุดท่านอยู่มาทำให้ท่านไม่ยอมแบบว่าลงมือทำเสียทีอะไรแบบนี้นะฮะลองลุกขึ้นมาค่ะตื่นนอนมาอาบน้ำอาบท่าออกกำลังกายรีบชาร์จแบตตัวเองทันทีอย่ามัวแต่นอนอยู่บนที่นอนนะคะรีบลุกขึ้นมาค่ะนะ ไหนดูสิ นี่เห็นไหม จะรีบทำอะไรก็รีบทำจะศึกษาเรียนรู้อะไรก็รีบเรียนจะหาโคชชิ่งดีๆก็รีบหานะคะเนี่ยอย่ามัวแต่มาพิจารณาอยู่นะคะว่าเอ๊ะฉันจะลงมือทำดีไม่ทำดี2จิต2ใจลังเลใจนะดูซิจะก้าวก็ไม่ก้าวเนี่ยไพ่ก็ชัดเจนเลยนะคะรีบลงมือทำค่ะต่อมาฮาวไรอีกแล้วฮาวไรก้อนนี้บอกให้ทราบเลยนะคะการแสดงออกในเรื่องของความรักของท่านเนี่ยน้อยมากมันเย็นชามันเฉยชาดังอย่างเงี้ยไม่ได้ดังนั้นท่านเนี่ยนะคะจะต้องพยายามสำหรับท่านที่มีคู่สำหรับท่านที่มีคู่แล้วจะต้องมีการในเรื่องของดูแลเอาอกเอาใจใส่แสดงความรักเนี่ยในคู่ครองของท่านเนี่ยให้เยอะขึ้นมากขึ้นมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่กันมีการเติมความรักลงไปมีการแสดงความรักลงไปมีการแสดงความโรแมนติกกับคนรักคนพิเศษของท่านใส่ลงไปเยอะๆเดือนนี้ดูจะนิ่งไปหน่อยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ หนักใจเลยค่ะ ยังไม่มาต้องรอก่อนแต่ถ้าเกิดท่าน อยากเปิดโอกาสหรือต้องการเปิดโอกาสให้กับตัวเองในเดือนกรกฎาคมนี้ต้องลุกขึ้นมาสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะเพื่อเป็นเสน่ห์ให้กับฝ่ายตรงข้ามรู้สึกดีๆกับท่านรู้สึกอยากจะวิ่งเข้าหาท่านมันนิ่งไปนะคะ <laughs> แม่ดูไพ่บอกว่าอะไรนี่ดูสิ เนี่ย ไม่ได้นะนิ่งไปสักนิดหนึ่งดังนั้นเนี่ยต้องพยายาม เรียนรู้อะไรใหม่ๆมีการแต่งตัวแบบใหม่ๆนะคะแล้วก็ กับคนที่มีครอบครัวแล้วก็จะต้องพยายามไป สถานที่แปลกๆไปทานข้าวกันที่แปลกๆอาจจะไปทะเลนะคะแล้วก็อาจจะไปต่างจังหวัดหรืออาจจะไปสูดโอโซนที่เขาใหญ่นะคะเนี่ยดูสิทำไมเบย์ชอบพูดเรื่องเขาใหญ่เพราะว่าที่เขาใหญ่เนี่ยเป็นแหล่งโอโซนที่ดีเป็นแหล่งโอโซนที่ดีมากสำหรับในการที่เราจะไปพักผ่อนหย่อนใจไปสูดอากาศดีๆที่นั่นจะเป็นพืชสีเขียวเยอะมีป่ามีเขามีน้ำนะคะมีเขื่อนนะคะโอ้ที่เนี่ยแล้วที่เขาใหญ่เนี่ยเป็น โคราชเนี่ยนครราชสีมาเนี่ยเป็นจังหวัดที่น่าไปพักผ่อนจริงๆนะคะลองดูนะคะท่านผู้ชม เราดูนี่ Turquoise นี่บอกเลยว่าสุขภาพของท่านเนี่ยแข็งแรงนะ แล้วมีจิตใจที่เบิกบาน นะคะมีจิตใจที่มีความสุขสุขภาพดีแข็งแรงจิตใจเป็นไงมีความสงบ ไม่เวินเวอนะคะไม่วูบวาบไม่วูบวาบเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะโอ้ very good สุขภาพดีแข็งแรง นี่ so good นี่เลยไพ่ออกมาน่ากลัวน่ากลัวหินดีแต่ไพ่ออกมาแบบนี้ ดังนั้นนะคะเป็นบางท่านแน่เลย บางท่านที่เกิดราศีธนู ในเดือนกรกฎาคมท่านใดที่ยังไม่ได้ฝึกปฏิบัตินั่งสมาธิ แล้วก็ไม่ได้ฝึกทำจิตใจของตัวเองเนี่ยให้มันนิ่ง นะคะถึงเวลาแล้วนะคะที่ท่านจะต้องไปหาผู้รู้หรืออาจจะเปิดบทสวดมนต์ฟังในบ้านของท่านเปิดบทสวดมนต์ชินบัญชรเปิดบทสวดมนต์พระแม่กวนอิม เปิดบทสวดมนต์อิติปิโส เนี่ย นะท่านจะต้องอยู่กับตัวเองนะอันนี้ย้อนกลับมาเนี่ยเหมือนที่หินก้อนแรกเลยนะฮาวไรเดือนนี้ท่านจะต้องอยู่กับตัวเองรู้จักตัวเองควบคุมอารมณ์ของตัวเองเนี่ยให้ดีๆนะคะนี่ไพ่ก็เตือนมานะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ปฏิบัตินะคะ แต่บางท่านก็ทำไมคะปฏิบัติแล้วแต่บางท่านยังไม่ได้ปฏิบัติ โอเคต่อมานะคะเราข้าม Iron Tiger มาก่อนเรามาดูที่ Amethyst Amethyst นี่บอกเลยนะคะว่า ดวงของท่านที่เกิดราศีพิจิกเอ้ยโทษประทานโทษดวงของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะดวงที่ท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยเรื่องหน้าที่การงานของท่านเนี่ยนะคะ ดีรสมาก ตัวท่านเองเนี่ยสามารถใช้ในเรื่องของไหวพริบไอเดีย ความเฉลียวฉลาดของท่านเนี่ยความหลักแหลมของท่านเนี่ยออกมาใช้เนี่ยได้อย่างคล่องแคล่ว รื่นไหลรื่นปรื้ดดี เห็นไหมคะ เลิศและสำหรับที่เป็นนักศึกษาการเรียนของท่านเนี่ยเรียนออนไลน์เนี่ยได้มีความเข้าอกเข้าใจอย่างดีเลิศเห็นไหมคะ เดี๋ยวดูไพ่ดูนะว่าท่านที่เกิดราศีธนูเนี่ยไพ่เขาแนะนำว่าอะไรเกี่ยวในเรื่องของการงานการเรียนนี่เลยเห็นไหมตลอดเดือนกรกฎาคมนี้การเรียนการงานของท่านอยู่ในเกณฑ์ดีเป็น curve ขึ้นไปเป็น curve ขาขึ้นและท่านก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่จากครูรู้จาก coaching นะคะนักเรียนนักศึกษา ก็ต้องเอาตัวเองเนี่ยช่วงนี้เรียนออนไลน์ใช่ไหมคะนักเรียนนักศึกษาก็ต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปทำไมคะไปพบที่ปรึกษาบ่อยๆไปสอบถามที่ปรึกษาบ่อยๆส่วนคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรต่างๆก็ต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปปรึกษาหารือในเรื่องหน้าที่การงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้มากขึ้นนะคะโอ้ไพ่แนะนำดี ต่อมาเรามาดูที่ Iron Tiger Iron Tiger นี่บอกเลยนะสำหรับท่านที่มีการสอบการ test บางท่านก็จะไปสอบ TOEIC บางท่านก็จะไปสอบ TOEFL บางท่านก็มีการไปสอบไป test เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะไปสอบกพ.เนี่ยหิน Iron Tiger บอกเลยนะคะว่าตัวท่านเองมีการเตรียมตัวที่ดีมากสำหรับท่านที่เกิดราศีธนู โอกาสประสบความสำเร็จสูงเห็นไหมคะเลิศอันนี้ดูไพ่แนะนำว่าอะไร <laughs> ดูนะคะไพ่แนะนำว่าอะไร นี่ไงท่านเนี่ยมีครบทุกอย่างเลยนะเนี่ยไพ่ใบนี้สวยนะไพ่บอกเลยว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมีความหลักแหลมนะคะมีความ รู้ทุกด้านเลยอะนะมีความเฉลียวฉลาดรู้ทุกด้านไพ่ใบนี้เขารวมหมดเลยนะคะในเรื่องของความสามารถในด้านต่างๆหลับตาทำยังได้เลยนะคะไพ่ใบนี้สื่อถึง ครบทุกธาตุเลยนะธาตุไฟธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำมีครบทุกธาตุดังนั้นตัวท่านเองเป็นคนที่มีความสามารถเนี่ยในทุกๆด้านเลยนะคะ very good เลยเบยิปซีคลายใจก็ได้ดำเนินรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วท่านที่เกิดราศีธนูดวงของท่านโดยรวมแล้วนะคะส่วนกระแส แต่ก็ยังมีบางเรื่องอย่างเช่นการไปฝึกจิตฝึกใจกันนั่งสมาธิแล้วก็การที่ต้อง ในเรื่องของการเข้ากับครอบครัวเข้ากับสังคมนะคะการดูแลที่อยู่อาศัยส่วนสุขภาพดีอุบัติเหตุไม่มีการเดินทางปลอดภัยนะคะก็จะมีอยู่3เรื่องมีในเรื่องของการฝึกตัวเองรู้จากตัวเองแล้วก็มีในเรื่องของการ การดูแลคนใกล้ชิดการพูดคุยกับคนในวงสังคมนะคะที่จะต้องมีในเรื่องของความอาจจะต้อง เพิ่มในเรื่องเวลาให้กับบุคคลเหล่านี้ให้มากๆยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองดวงเนี่ยค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆค่ะเอาละค่ะเบยิปซีคลายใจขอฝากเบอร์โทรศัพท์นะคะหมายเลขโทรศัพท์ของเบก็คือ 0955325693 0955325693 ส่วน LINE ID นะคะ BAYTAROT BAYTAROT เบทาโร่อันนี้เอาไว้โทรนัดดูดวงกับเบยิปซีคลายใจแล้วก็ add ไลน์มาเพื่อดูดวงกันผ่านวิดีโอคอลนะคะแบบไลน์แบบ face to face แบบ private นะคะ เบยิปซีคลายใจเนี่ยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆพี่ๆและทุกคน ที่น่ารักเนี่ยทุกคนทั่วโลกเลยนะคะที่เมตตาเบยิปซีคลายใจนะให้ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยให้กับเบยิปซีคลายใจด้วย ต้องยังไงเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงเนี่ยเป็นอย่างสูงเลยนะคะแล้วก็ยังไงก็ตามเนี่ยเบยิปซีคลายใจก็ขอฝากให้เพื่อนๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลกนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจด้วยนะคะแล้วก็ก่อนจากกันขอให้ทุกๆท่านมีความสุข แล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ